สวัสดีครับ คลิปนี้ ผมมีอะไรมาฝากทุกท่านครับ ฝากพี่ฝากน้องอีกรอบหนึ่งครับ สุดท้ายก็ คำนวณหาจนได้ครับ สำหรับ เลขท้าย3ตัว2ครั้ง หากลับไปกลับมาสลับไปสลับมาเนี่ยครับ สุดท้ายก็มาลงที่ สูตรนี้ครับ ใช้เลข3ตัวนี่ครับ เนี่ย3ตัวของรางวัลที่1เนี่ย ใช้หลักหมื่นหลักพันแล้วก็หลักร้อย3ตัวนี่ครับ ใช้เลข3ตัวนี่ครับ มาดูกันครับว่ามัน มาได้ยังไง อันนี้ผมคำนวณไว้เรียบร้อยแล้วครับ เราก็ไม่ต้องไปย้อนดูให้มันเสียเวลา นี่ครับ976ผมก็เอา976นะตั้งแล้วก็บวกกันลงมา เห็นไหมครับ ในนี้มันจะมีเลข3ตัวท้ายอยู่ จับคู่ให้แล้วมันจะได้ประมาณ6คู่ มันจะเยอะหน่อยแต่ว่ามันเข้า มันมี ไอ้ที่ผมจับไว้นะมันมี นี่ครับ งวดที่ผ่านมามันออกอะไรครับ นี่ไงครับ947นี่ครับ947เนี่ย ไอ้เลขที่ผมคำนวณออกมาเนี่ยภายในกลุ่มเนี่ยมันจะมีอยู่ชุดหนึ่ง จะอยู่3ตัวท้าย เห็นไหมครับ สุดท้ายก็ทำได้ครับ เพราะว่าไอ้นี่มันเวลาเราไปซื้อลอตเตอรี่ เราก็หวังแต่3ตัวหน้า กับ3ตัวท้ายแล้วก็2ตัวแล้วก็รางวัลที่1มันก็ไม่แน่ครับ ถ้าเกิดเราไปซื้ออย่างนี้เกิดไปถูกรางวัลที่1ใครจะไปรู้ครับมันดวงใครดวงมันครับ อันนี้947ใช่ไหม นี่ครับ947ต่อไป ก็นี่แหละครับเอา3ตัวเนี่ย0 3 4บวกกันลงมาเหมือนเดิม นี่ครับ ในกลุ่มเนี่ยมันจะมีอยู่ชุดหนึ่ง ที่อยู่3ตัวท้าย ต่อมามันออกอะไรครับ นี่ครับ154เห็นไหม ได้อีก154นี่ครับ6ชุดเหมือนกัน ต่อไปก็เอา435นี่ครับ ที่มันออก154เนี่ย435นี่ครับ บวกกันลงมาเหมือนเดิมครับ ในกลุ่มนี้มันจะมีอยู่ชุดหนึ่ง นี่ครับ จาก154แล้วมันออกอะไรต่อครับ นี่ครับ634เนี่ยเห็นไหม ได้634แล้วก็ ต่อไปก็จะเอา801คำนวณต่อครับ หลังจากได้634นี่ครับ801ในกลุ่มนี้จะมีอยู่ชุดหนึ่งที่มันเป็น3ตัวท้าย งวดที่มันออก96060เนี่ยครับ นี่ไงครับ ได้070เห็นไหมครับ คำนวณแล้วได้070ผมก็พยายามหาสูตรดีๆให้มันหลากหลายสูตร เพื่อจะได้ไม่เบื่อครับ เผื่อเราเอาไปเสี่ยง โชคทางลอตเตอรี่ มันก็อาจจะมีสิทธิ์ถูกได้ครับ มันดวงใครดวงมันครับ บางทีเราไปหาซื้ออะไรเราก็ซื้อมั่ว อย่างน้อยๆเราก็ยังได้มีเลขอะไรที่มัน พอหาซื้อได้อยู่ แล้วนี่ครับงวดใหม่ครับ เนี่ยใช้056บวกกันลงมาครับ นี่ครับงวดใหม่ ดูครับ ลองเอาไปจับเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงดูครับ หรือว่าท่านจะจับเองก็ได้ครับเนี่ย ในกลุ่มเนี่ย มันจะมีอยู่ชุดหนึ่ง มันต้องมาครับชุดหนึ่ง อันนี้มันก็เข้ามากี่งวดแล้วครับเนี่ย 1 2 3 4 งวด นี่งวดที่5ครับ ก็เอาไปลองดูครับ อันไหนดีๆผมก็พยายามหามาให้พี่ให้น้อง เพื่อมันจะได้หลากหลายครับ มันจะได้ไม่จำเจจากไอ้ เลข3ตัวบนกับ2ตัวล่างครับ เราหาแบบนี้มาเสี่ยงไปอีก ชุดหนึ่งมันก็จะเป็นการดีไปอีกอย่างครับ คลิปนี้ก็ นำมาฝากทุกท่านไว้แค่นี้ครับ ขอให้ทุกท่าน โชคดีครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆครับ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาครับ ขอให้มีโชคมีลาภทุกๆคนครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ อย่าข้ามโฆษณานะครับ ช่วยกันครับ ขอบคุณครับ